อ่าไปนะฮะ
ไป ลองกันต่อ
อ่าน้ำน้ำบานไปเลยดีกว่า
โอ้ เดี๋ยวก่อน เรานั่งหงายหลังนะเนี่ย
บอกเลยว่าคันนี้ดึงมากนะ จริงๆที่สุดใน
เอาซะหลังหนูติดเบาะเลย
นะฮะ ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ
มันจะสั่นๆ คือหมายถึงว่ามือหนูจะสั่นๆหน่อยนะคะ อาจจะมีเวียนหัวบ้างก็ดูไกลๆ เดินทางปลอดภัยครับผมขอบคุณค่ะพี่สมปอง
ดูไมล์หน่อยดิเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่าร้อยสี่นะคะ อันนี้คือของจริงอะขับจริงๆอะ ใช้งานได้จริงๆค่ะ ยี่สิบแปดคนดู
อ่านะฮะ อ่ะมาต่อกันเลยนะครับ ระหว่างขับไปเราก็คุยกันไป
เอาไมค์ลงหน่อยฟังไม่ชัด
นะครับ อ่าก็ นี่นะความเร็วนะครับใช้งานได้ปกติ นะความเร็วใช้งานได้ปกติเลยนะครับคุณเคยขับรถแบบไหนคุณก็ขับไปแบบนั้น นะ คุณเคยขับแบบไหนคุณขับไปแบบนั้นเลยนะครับไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปอะไรมันทั้งสิ้น นะ
ตอนนี้ร้อยห้าสิบ
คันนี้เห็นลูกค้าแจ้งมาว่ามีหนึ่งเลยนะครับ accessory เสริมเพิ่มมากล่องคันเร่งไฟฟ้าหนึ่งตัวแล้วก็กล่องเพิ่มแรงม้านะครับหนึ่งตัวนะฮะ
บาท
ก็
คือนิ่งมากเลยนะ นี่คือร้อยร้อยสามอ่ะ ร้อยสามคือนิ่งๆ เพราะว่า รถมันสมรรถนะมันโอเคอยู่เนาะยิ่งล้อใหญ่ด้วย
ใช่
ค่อนข้างนิ่งเลยแหละ นี่ถ้าขับรถเก่งนี่คือแบบ นิดนึงคือ ไปนะ อ่า อันนี้ก็เราจะเข้าโค้งนะคะ โค้งที่บางชอบนักชอบหนา ซ้ายช้านะ เข้ากลาง <laughs> อ่า
โค้งแรกผ่านไป
โค้งที่สอง เมื่อกี้เข้าโค้งประมาณร้อยยี่สิบ
ร้อยสี่
ร้อยร้อยสามเนี่ยเหรอ
อืม
ร้อยสาม ใช่ว่า นิ่งๆเลยนะคะ คือนิ่งจริงๆ ใช้งานได้ทุกสภาพถนนด้วย ใช้งานได้จริงๆ จัดเต็มพี่สมปองมาจัดเต็ม
เปลี่ยนยางกับบัง บังบอกเลยว่ายางบังรับประกันทุกโค้งนะฮะ มั่นใจมากนะ แต่คนอื่นขับยังไงไม่รู้นะ แต่สำหรับผมนะ รถลูกค้าทุกคันนะฮะ เราลองแบบนี้ให้เห็นทุกคันนะ ขนาดยางสามเจ็ดนี่ลูกค้านั่งกันเกรงเยี่ยวเหนียวเลย
สวัสดีค่ะพี่ลอยพี่ลอยก็มาดู แล้วก็บางพอเดบอกว่ารีบจริงๆผมยังร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบได้เลยครับอ่าคนใช้งานจริงๆนะคะอันนี้อีกเสียงหนึ่งเลยสุดยอดครับขอบคุณค่ะดูรถเก๋งเข้าโค้ง
อ่า
<laughs> จะชิด barrier อยู่ละ
คือปกติแล้วในเวลาเข้าเนี่ยเขาจะตัดโค้งกัน
อ่า
จะตัดโค้งกัน แต่เราทำให้เห็นสมรรถนะมันว่าไม่ต้องตัดโค้งเนี่ยมันก็เข้าได้ เพราะว่าเวลาตัดโค้งมันจะเข้าได้ง่ายกว่า เราเข้า
อะไรคือตัดโค้ง
ตัดโค้งคือเข้าลายใน
อ๋อ
เข้าลายในเนี่ยมันจะกระชับกว่า มันจะเข้าได้ดีกว่า
อ่าอ่า
แต่เราเข้าตามลายถนนเลย เราอยู่เลนกลางเราก็เข้าตามเลนกลาง
อืม
มันทำให้การเข้าโค้งได้ ได้ดู ได้ดูว่าเอ้ย เหมือนรถมันจะเร็ว รถมันจะแรงกว่า ซึ่งจริง แต่ว่ารถเนี่ยเอาอยู่ ยางเนี่ยเอาอยู่
อืม
นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะ เติมคันเร่งไปเลยครับ
อันนี้
แบบนี้เติมคันเร่งไปเลย
ใหญ่สิรถเก๋งกลัวเลยอ๋อรถเก๋งกลัวเลยอ๋อ รถเก๋งกลัวไม่ได้กลัวหรอกพี่คือเขาอยู่ข้างหน้าแล้วเหมือนกับว่าเขาเข้าโค้งแล้วแบบชิดขวาเฉยๆอ่าเสียงยางดังมากไหมครับ
ไม่ดังนะครับ ถือว่าไม่ดังนะ คือถ้าจะบอกว่าเสียงยางเนี่ย เอาง่ายๆ ถ้าคุณลูกค้าใช้ยางสปอร์ต สำหรับรถ รถสายซิ่งนะ อ่ะ เอ่อ ซูมไปข้างๆนิดนึง รีโว
ขออนุญาตนะคะ
เอ่อวีโก้ เนี่ย ตัวนี้เป็นยางซูเมกนะครับ อาร์ ศูนย์แปด นะ ดังพอๆกันเลย อืม
เทียบเสียงความดังต้องถามก่อนว่าให้เทียบกับอะไรกับก่อนหน้านี้ที่พี่ใช้จะได้บอกถูกว่า
อืม คือถ้าเป็น เอ ที เอ็ม ที เนี่ย ไออย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นไลฟ์คือเวลาลูกค้าใช้มักจะไปไปจำภาพรถออฟรถสูงๆ ที่เวลาวิ่งแล้วผ่านแล้วทางปั๊บปั๊บปั๊บอันนั้นอ่ะคือสาเหตุมาจากยางที่ไม่ได้สลับนะฮะ ยางที่ค่อนข้างนานแล้ว ยางที่ค่อนข้างเก่าแล้ว
อะไรที่มันหอนฮู้วิ่งมาอะไรไกลๆอ๋อนั่นก็คือเสียงนั้นเลยใช่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละ อ่า นั่นแหละ คือเสียง เสียงอาการยางเป็นคลื่น ยางเป็นบั้ง นั่นแหละ คือเสียงนี้นะ เนี่ย ขับมาเนี่ย ยางมัด แอมเนี่ย แทบไม่มีเสียงเลย
คือยางมัดสมัยเนี้ยด้วยเทคโนโลยีการออกแบบและการผลิตอะค่ะมันเป็นสมัยใหม่มากๆแล้วร่องซับเสียงการออกแบบอะไรของเขามาน่ะเขาค่อนข้างตอบโจทย์เขาก็อยากจะขายอะเขาก็เลยต้องผลิตของดีๆมาขายเพราะฉะนั้นเรื่องเสียงเนี่ยก็จะไม่ได้ดังเหมือนมัดสมัยก่อน ที่แบบว่ายางแข็ง ดอกใหญ่ๆหนาๆเสียงดังๆมันก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ ดังกว่ายาง เอช ที เยอะไหมครับ
ไม่เท่าไหร่นะครับ
เอช ที เอช ที คือยางรถเก๋งถูกไหม
ใช่ที่ยางรถเก๋ง
อันที่กลับรถใช่ไหมน่ากลัวมากเลย มันกลับได้ฝั่งเดียวเหรอวะ
ก็ฝั่งนู้นมันเป็นคลอง
ใช่สิ อ๋อ อีกเสียงครับไม่ดังครับใช่ค่ะ
อ่าผ่า ผ่า ผ่าเข้าป่าด้วย
ถือว่าไม่ดังมันได้อารมณ์เหมือนเราไปเที่ยวอ่ะพี่ จริงๆนะ
เอาเป็นว่า ผมจะบอกว่าดังกว่าเสียงคนเอ่อเบากว่าเสียงคนข้างๆอ่ะ
ขอบคุณครับข้อมูลดีๆยินดีค่ะ
อืม ผมบอกเลยว่าเบากว่าเสียงคนข้างๆอ่ะ
ใช่ครับผมรุ่นนั้นเลยยกสูงของพี่สมปอง รถเก๋งคันตะกี้เอยรถรถกระบะคันตะกี้แน่เลย
มาไวมาก บอกเลยว่ามาไวมากคันเร่ง
ไม่อืดเลยอ่ะพี่ก๊อฟไม่อืดเลยจริงๆ คือหนูนั่งหนูนั่งชิลมากอยากจะให้เห็นภาพหนูมากแล้วว่าหนูนั่งยังไง
คันเร่งมาไวมาก
หนูนั่งเอียง เอียงตัวเพราะว่าต้องล็อกไว้ไม่อย่างนั้นกางเกงมันลื่นกับเบาะ รถกระด้างขึ้นหรือเปล่าครับบ้านป่าท้ายเผา รถ
ไม่นะครับ
กระด้างไหมถ้าถ้าคันนี้นะคะคันนี้ไม่กระด้างเลยอะค่ะ ปกติก็ไม่ได้กระด้างมากนะ กระด้าง
ใช่
อยู่ที่โชคปะ
ก็อยู่ที่ช่วงล่างด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ
อืม
แต่ถามว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น
อืม
นะ
อัตราการกินน้ำมันเป็นยังไงครับอืมกินแน่นอนละค่ะพี่ <laughs> แต่กินมากกินน้อยเนี่ยโอ้ย อันนี้คือเข้าโค้งแล้วนะ
เจอโค้งเติมคันเร่งไปเลยนะครับไม่ต้องไปเบรกไม่ต้องไปอะไร ยกก่อนเข้าโค้งนิดนึงแล้วก็เติมต่อกลางโค้ง เอาอยู่ทุกเคสจริงๆผมบอกให้ อันนี้เทคนิคในการขับของผมนะ ไม่รู้ว่ากีกี้ขับยังไงแต่ว่ากีกี้อิฟเนี่ยขับแบบนี้
อันนั้นกีกี้อันนี้อีอีฟ
อีอิฟนะฮะอันนี้อีอิฟนะฮะ
เรื่องเข้าโค้งโอ้ไว้ใจบังอีฟบอยบอยจำบอยจำบอย
วันนี้มึงว่างมาดูกูด้วยด้วยเหรอ
จำบอยจำบอย แถวไหนคะไปส่งรถแถวไหนอ๋ออันนี้มาลองรถก่อนค่ะอยู่เส้นสุวินทวงศ์ แล้วก็ถ้าไปส่งรถไปส่งที่ไหนวันนี้
เอ่อเอ่ออะไรวะ อะไรนะ
ที่เราไปเมื่อวานอะแถวจุฬาพระรามพระรามหนึ่งวะ
แถวจุฬา พระรามหนึ่ง
พระรามหนึ่งค่ะพี่แถวแถวมาบุญครองใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ เนี่ยเจอโค้งก็เติมไปเลยเติมคันเร่งไปเลยเข้าโค้งแล้วเติม
เราสไลด์ละ อันนี้ร้อยสี่สิบนะคะ เนี่ย
เนี่ยฮะก็เติมโค้งไปเลย เติมไปเลย
บางเข้าโค้งร้อยสี่สิบนะ ร้อยห้า
ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ
ร้อยสี่ ใช่ใช่เส้นสุวินสุวินทวงศ์ใช่ไหมใช่ค่ะพี่สมปองเส้นสุวินทวงศ์ค่ะพี่
จะไป
พี่อยู่ฉะเชิงเทราใช่ไหม
จะไปออกฉะเชิงเทรานั่นแหละพี่เส้นเนี้ยเส้นที่จะไปฉะเชิงเทราแหละครับ
อืม ตอนนี้ก็ร้อยสี่สิบห้า ค่าไมล์ค่าไมล์จริงๆมันต้องเกินกว่านี้ป่ะ เพราะว่า
แรปเตอร์ไม่น่า
ตรงไหมแรปเตอร์
แรปเตอร์น่าจะตรงฟอร์ดน่าจะตรง
อ๋อตรงใช่ไหมพรุ่งนี้ไปหาครับพี่บังเฮียโคงเฮียโคง
ใช่ อ่ะ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวจัดโช้คไว้ให้แล้วพี่
พี่โคง รับทราบค่ะ ไปดูหน่อยสิ ใช่ผ่านโรงพยาบาลอ๋อพี่สมปอง โรงพยาบาล หนูไปไม่ถึงค่ะพี่หนู
โรงพยาบาลอะไร
หนูไปแค่ หนูไปวนแล้วก็วนกลับ
อ๋อไปวนแค่ไอ้บางน้ำเปรี้ยวทางเข้าบางน้ำเปรี้ยว
วนแค่